คนดูนี่มันเกมเหี้ยอะไรเนี่ย คาปิบาร่าพ่นไฟ เฮ้ย เฮ้ย
My life be like.
ต้องเล่นแล้ว ผมต้องเล่นแล้ว ไอ้เหี้ย เสียงรบกวนเยอะชิบหายเลย อู้ คาปิบาร่า ด้วยนะครับ ไอ้เหี้ยแม่งเด็กกระปุกเต็มบ้านเลยสัตว์ นี่ไง คือผมจะบอกข่าวร้ายนะว่าเมื่อกี้ผมอัดไปในคลิปมันไม่มีเสียงครับ ผมก็เลยต้องมาอัดใหม่อีกรอบ ซึ่งกูขี้เกียจอัดแหละ เฮ้ย ไอ้หมาเหี้ย ไอ้หมาเวรตะไลไฟลุก ไอ้สัตว์ โอ้ย เหี้ย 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 โอ๊ย ไอ้เหี้ยเอ้ย หลบยังไงวะ นี่ไง นี่ โอ้ย เหี้ย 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 กูจะตายเพราะไอ้เหี้ยนี่แหละ ว้า ยังมีไป โอ้ย ไอ้หมาเหี้ย ทุกคนก็ทนฟังเสียงหมาเหี้ยไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ไอ้หมาเหี้ยมันไม่หยุดสักทีนะครับ โอ้ย เหี้ย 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 ไอ้หมาเวร ทุกคนครับ ผมขอออกไปเคลียร์หมาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมมานะครับ รอก่อน